เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกับโป๊กเกอร์พากย์ไทยโดยเบลขอบสนามวันนี้เรามากันที่รายการที่มีเงินรางวัลต้องบอกเลยว่าอภิมหายักษ์ใหญ่มูลค่ารวมกว่า 141 ล้านบาทกับรายการ 25,000 NLHGG Million ในศึก Triton Super High Roller Series London 2023 ที่มีค่าสมัคร 800,000 กว่าบาทเลยนะเนี่ยอ้าวเริ่มมาไม่ต้องเสียเวลาครับเดวิดแยนมาด้วยไพ่สุด strong อย่างคู่เอทตำแหน่ง UTG บวก2 raise ไปก่อนเลย 80,000 ชิป โอ้โห raise ปุ๊บจังหวะนี้หมอบหนีกันรัวๆเลยครับ action วนมาถึงพี่แดนสมิธอยู่ตำแหน่ง small blind ครับคุณคิดพนิษพิจารณาอยู่พักหนึ่งเลือกหมอบไปก่อนอาถัดมาครับไทยชินชูอยู่ตำแหน่ง big blind มาด้วยไพ่แจ็ค10เลือก call ตามไปดู flop เปิดออกมาเป็น jack king 9โอ้โหด้วยไพ่แบบนี้ครับทำให้พี่ไทยครับติดคู่แจ็คแถมยังสามารถตอนนี้พัฒนาไปเป็น straight ได้อีกตัดสินใจครับเช็คไปก่อนอ่ะมาถึงเดวิดแยนครับยังคงความ strong อย่างต่อเนื่อง bet ออกไปอีก 85,000 ชิปและแน่นอนแหละครับว่าใครมันจะไปหมอบลงไปเลยไม่มีทางหรอกไพ่สวยขนาดนี้พี่ไทยตัดสินใจ call ตามไปครับ turn เปิดออกมาเป็น 10 ครับงานนี้พี่เดวิดแยนต้องบอกว่าอยู่ไม่สุขสนุกไม่ออกแล้วไพ่พี่แกนี่พัฒนาเป็น 2 คู่เรียบร้อยแต่เจ้าตัวครับเลือกจะเล่นอย่างระมัดระวังด้วยการเช็คไปก่อนส่วนพี่เดวิดเนี่ยคิดหนักเลยคือตัวเองเนี่ยถือคู่เอทก็จริงนะแต่บอร์ดเนี่ยมันมีความอันตรายสูงมากเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยสามารถแพ้ได้หลายท่าครับไม่ว่าจะเป็น flush ไม่ว่าจะเป็น straight และด้วยไพ่ที่ยังสามารถพัฒนาไปเป็น flush เพิ่มได้อีกตัดสินใจเช็คกลับไปก่อนริเวอร์เปิดออกมาเป็น 6 โอ้โหพี่ไทยแบบนี้คุณคิดสักพักครับตัดสินใจสบายเลยเช็คไปก่อนพี่เดวิดก็เช็คกลับอย่างเร็วครับทำให้ hand นี้ครับพี่ไทยครับชนะไปอย่างสวยสดงดงามโกยชิปไปถึง 390,000 ชิปกันเลยทีเดียวต้องบอกว่าไฮไลท์ของ hand นี้ครับต้องยกให้กับการเล่นที่ระมัดระวังและแสนชาญฉลาดของพี่เดวิดแยนครับแม้ว่าตัวแกจะมีไพ่สุด strong อย่างคู่เอทก็จริงครับแต่ในเมื่อบอร์ดเนี่ยมันไม่เป็นใจอย่างไรก็ต้องยอมถอยถามนิดนึงนะครับถ้าชาวเทหน้าตักทั้งหลายมีไพ่เอทเอทจะกล้าถอยแบบเขาหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมส่วนคลิปหน้าเทหน้าตักจะเสนออะไรโปรดติดตามไว้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ